เรียนผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการคณะครูทุกท่าน และสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวประสาทวิทยาคารทุกคนค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/12 ออกมาแสดงละครเรื่องรักนี้ยุงเป็นสื่อ และนำเสนอวิธีการป้องกันไข้เลือดออก หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ลำดับต่อไปเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
ณ เมืองกบิลพัสดุ์มีองค์ชายนามว่าลีทองเบา เบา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  องค์ชายท่านนี้มีองครักษ์ประจำตัวนามว่าไลเลเลอ แต่องค์ชายนั้นได้ตกหลุมรักองค์หญิงนามว่าองค์หญิงตุงตีบแห่งเมืองตุงสวาย ความรักขององค์ชายที่มีให้กับองค์หญิงนี้ช่างเป็นรักที่ไม่อาจมีใครต้านทานได้ องค์หญิง เจ้าถูกใจข้ามากเลย แต่งงานกับข้านะ
ข้าแต่งงานกับท่านไม่ได้หรอก ข้าไม่ได้รักท่าน ท่านหน้าตาอัปลักษณ์ไปสำหรับข้า
แต่องค์หญิงไม่ได้มีใจให้กับองค์ชายเลยแม้แต่น้อย อาจเป็นเหตุที่ง่ายด้วยซ้ำ เมื่อเห็นดังนั้น องค์ชายเลยวางแผนที่เอาองค์หญิงตุงตีมาเป็นของตนให้ได้ โดยการไปขอความช่วยเหลือจากพญาจุลคันคากแห่งเมืองอินทรานคร โหดมากเลยทำไมองค์หญิงไม่ช่วยข้านะ ท่านจะทูลสูงแล้วเนี่ย ท่านพญายุงเป็นข้าท่านจะช่วยข้าได้ความรักขององค์หญิงได้หรือไม่
ได้สิท่าน แต่ข้า
ขออะไร
ขอดูดเลือดผู้ชายในเมืองกรุงสวายได้หรือไม่ ป้า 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 ป้า
จัดไป
ณ คืนที่แสนสงบ พญายุงได้วางแผนที่จะทำเสน่ห์ใส่องค์หญิง โดยการบินไปกัดองค์หญิงและร่ายมนต์ใส่
โอมยอตะเปตะเอกสะเปตะเปตะ โตเอโตเอตาเอเซเซเซมีไมโตนาโนมิโกเมโกอะโตเซโตยักโต ทันใดนั้นก็มีองค์ชายขี่ม้าขาวมาช่วยองค์หญิงไว้
องค์ชายได้อธิบายเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกว่า โรคไข้เลือดออกคือโรคติดเชื้อซึ่งมีสาเหตุมาจากไวรัสเดงกี อาการของโรคนี้มีความคล้ายคลึงกับโรคไข้หวัดในช่วงแรก จึงทำให้ผู้ป่วยเข้าใจคลาดเคลื่อนได้ว่าตนเป็นเพียงโรคไข้หวัด และทำให้ไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องในทันที โรคไข้เลือดออกมีอาการและความรุนแรงของโรคหลายระดับ ตั้งแต่ไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยไปจนถึงภาวะช็อก ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิต โดยมียุงลายเป็นพาหะของโรคไข้เลือดออก การป้องกันโรคไข้เลือดออก การป้องกันทางกายภาพ ได้แก่ ปิดภาชนะเก็บน้ำด้วยฝาปิด เปลี่ยนน้ำในแจกันดอกไม้บ่อยๆ การป้องกันทางเคมี การพ่นสารเคมีหรือยากันยุง เพื่อกำจัดยุงตัวเต็มวัย มีข้อดีคือประสิทธิภาพสูง แต่ข้อเสียคือมีราคาแพงและเป็นพิษ การปฏิบัติตัว นอนในมุ้งหรือนอนในห้องที่มีมุ้งลวดเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกยุงกัด และเจ้าชายก็ได้กำจัดยุง
ไอ้บ้าเอ้ย ไปตายซะ
และแล้วองค์หญิงตุงซีกับองค์ชายนิรนามก็ครองคู่กันอย่างมีความสุข สำหรับการแสดงในวันนี้พวกเราขอขอบคุณค่ะ